เกม Minecraft กันนะครับผมวันนี้เราจะมาชีวิตรอดกัน เพิ่งสร้างโลกมาใหม่เลยนะ พอดีเอาชีวิตรอดเก่ามัน หายไปไหนไม่รู้อะเห็นมันอัปเดตใหม่ก็เล่นโลกใหม่ไปเลยนะ โอเคเริ่มมาหาต้นไม้ก่อน จริงๆตัดต้นไม้ต้นเมื่อกี้ก็ได้นะไปเอาต้นนี้แหละ ตัดต้นไม้ไกลๆหน่อย โอเค ครับโต๊ะครับเลย ครับขวานกับ pickaxe สองอันพอดาบอย่าเพิ่งครับ โอเคอุ้ย เจอเหมือง เฮ้ยยังไม่เอาแล้วกันนะเอ้ยหรือว่าเอาดีอุ้ยอุ้ย ยังไม่ทันได้ถึงไหนเลย ตกมาตายซะเอ้ยยังไม่ตายดิ โอเคเข้าสู่ยุคหินแล้วนะ เดี๋ยวผมหาที่เอาเลมหมอแล้วค่อยนี้แล้วกัน โอเค เมื่อกี้ผมเจอถ่านนะเดี๋ยววางตัวครับก่อน ครับปักรอนหินเถอะ เดี๋ยวผมไปขุดถ่านด้วยนะ พอดีเมื่อกี้เจอถ่าน ขุดหินก่อน โอเค ไม่ทำไมถ่านมีก้อนเดียวนี่ โอเคไม่มีก้อนเดียวแล้ว อุ้ยเยอะเหมือนกันนะเนี่ย จากมันโผล่มาแค่บล็อกเดียวตอนนี้เยอะมากเลย โอเคตอนนี้เราก็ได้ฐานมาเรียบร้อยแล้วนะ นี่ คือแบนบนกัน เชด ดีครับทุกคนโอเค ดีครับทุกคนโอเค แบบวัวเหมือนเดิมก่อน เดี๋ยวฆ่าวัวก่อนหิว พอดีผมจะหาทำเลเหมาะๆนะ ผมกะจะหาหมู่บ้าน ABC นะ แถวนี้ ลืมครับเตาเผาหิว โอเค แต่เรามาตรงนี้หน่อยนะ ผมลืมเก็บต้นอ่อนมาด้วย เนี่ยไงได้ต้นอ่อนแล้ว ได้ต้นหนึ่งก็ยังดีนะ นี่ใช่เหมืองหรือเปล่า ไม่ใช่ นี่เป็น หุบเขาเฉยๆ โอเคเดี๋ยว ผมได้ยินเสียงซอมบี้แถวนี้ ที่เสียงซอมบี้แถวนี้ ไปขุดหินดีกว่า แถวนั้นเจอเหล็กเยอะ ขี้เกียจลงไปในเมืองนะ เริ่มมาก็เจอถ่านเลย เดี๋ยวขุดก่อน นั่นไงว่าแล้วต้องไม่ใช่น้อยๆ เดี๋ยวมันก็เชื่อมกันกับอันนู้นอีก เห็นไหมเชื่อมกัน ถ่านมันชอบแบบ ขุดทีนึงมันชอบเยอะนะ มันชอบโผล่มาเยอะ แต่ขุดไว้หน่อยก็ดีนะ เพราะมันก็สำคัญอยู่แหละ วิ ขึ้นมาดิครับ ขึ้นมาดิ แถวนี้ไม่มีเหล็กเลยฮะ ผมจะไม่ต้องหาหมู่บ้าน ABC แล้วก็หาแกะด้วย เพราะตอนนี้ไม่เจอแกะเลย ลองขุดตรงนี้ดิมันจะถล่มปะ ไม่ถล่มฮะ พอดีเห็นว่าพื้นมันกลวงนะ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นก่อน ผมจะหาหมู่บ้าน ABC นะ โอ้โอ้โอ้โห ขุดทีเดียวนี่ล้มเป็นตะกองเลย เจอแกะแล้วเจอแกะ เรียบร้อย มาฝั่งนี้ละ ต้องดำน้ำอีกไกลเลย ไปเจอซอมบี้ใต้น้ำด้วยนะ เจอแกะตัวนึงแล้ว จะไปไหน จะไปไหน สองทีตาย ได้มาสองตัวแล้วนะ ไม่ค่อยอยากขุดถ่านอะ ส่วนใหญ่พวกก้อนหินอย่างนี้มันชอบเจอ เหล็กนะ ไม่รู้มาครับ ตอนนี้มันเวอร์ชันอะไรนะ ผมก็จำไม่ได้ละ 1.20 เท่าไหร่ไม่รู้ จำไม่ได้ อุ้ย หน้ามืดไง ไม่หน้ามืดอย่างเงี้ย อุ้ย ตกน้ำตกน้ำ พอดีโทรศัพท์มันเดินเองนะเมื่อกี้ ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน ด้านหน้าเป็น หิมะเหรอ จริงๆผมสร้างบ้านแถวนี้ก็ได้ แต่ผมไม่อยากสร้าง อยากหาหมู่บ้าน NPC ก่อน ซึ่งหมู่บ้าน NPC ก็ไม่มีให้เลยนะ เหมือนสองเกาะนี่เชื่อมกันนะ เฮ้ยผมเจออ้อย ผมเจออ้อย หิวตายแล้ว อุ้ย ตอนคือมันเริ่มมาเยือนแล้ว ใช่ป่ะ ตอนคือมันเริ่มมาเยือน ใช่ ตอนคือมันเริ่มมาเยือน ถ้าผมตายผมก็จบเฮอะ ไปเกิดไหนไม่รู้อะ มันจะไม่มีแกะให้เลยสักอย่างเลยไง มันจะไม่มีให้สักอย่าง ผมไม่ท้อหรอก เล่นไปเรื่อยๆนะ ดีที่มันไม่ใช่ hardcore อะ หรือใครอยากให้ผมเล่น hardcore ก็ คอมเมนต์ เฮ้ยเจอแกะแล้วเจอแกะ ต้องการครับด่วน ต้องการครับด่วน โอ้ยไม่ drop ด้วย อีกตัวหนึ่ง อุ้ยเร็ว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  ด่วนด่วนด่วน เฮ้ย นอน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  เกือบตายแล้วไหมล่ะ ซอมบี้ยังไม่ทันจะเกิดเลย ผมไม่เห็นเกาะอะไรสักอย่างเลยตอนเนี้ย มาถึงเกาะสักที ขอที่ทำเลดีๆหน่อยนะ ทำเลอะ แต่ monster อยู่สวยแล้ว หาที่นอนที่อื่นดีกว่า วิทำไมเกิดเยอะจังนี้ หนีก่อนหนีก่อน เกิดซะเยอะเลย ซอมบี้มันก็ตามอยู่แน่ โอ้โหย โอ้ย สวยแล้วไง ขอหาที่นอนก่อนเถอะ อุ้ยเขียว อุ้ยไอ้น้ำแมว โอ้ยซอมบี้ นี่เมืองซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย ไอ้เขียว ไอ้เขียวไม่เอาน่ะ ซอมบี้พอได้ ไอ้เขียวพอเลย เฮ้ย พอได้แล้ว เมื่อไหร่จะได้นอน ผมขอนอนก่อนนะ นอนได้ปะเนี่ย นอนได้ ทุบเรือได้เผื่อใช้ยามจำเป็น ในที่สุดผมก็เจอเกาะสักที พี่ซอมบี้ชาวบ้าน เป็นซอมบี้แบบขาดแผนที่นะ โอเค ผมพายมาสักไกลเลย กลับไปที่จุดโล่งๆตรงนั้นก่อน โอเค ในที่สุด เราก็เจอที่ทำเลเหมาะๆแล้ว แถมอุ้ยมีเมืองด้วย ดีเลยดีเลย แต่มันหลุมเยอะขนาดเนี้ย อุ้ยเหมือง โอเคนั้นเราจะสร้างบ้านตรงนี้แล้วกันนะ นี่ อุ้ย โอเค เฮ้ย เปิดคราฟอีกสวยละ ไม่น่าคราฟอีกเลย ตัดไม้ก่อนนะ โอเค คลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้แหละ แต่ขอตัดไม้ก่อนนะ ผมจะพยายามทำให้ไม่ตายนะ แต่ถ้าเกิดคัดคอก็ไม่เอาไง อย่างน้อยอย่างนิด แต่อย่างน้อยก็มาเจอถ้ำแล้ว ตั้งทำเลตรงนี้เลยเจอถ้ำเหมืองใหญ่เลยนะ ดูดิเหมืองใหญ่ โอ้โห ควรไปชวนพี่มาด้วยนะ แต่เล่นคนเดียวแหละ แต่เพชรอะจำเป็นต้องขุดดิ่ง เพราะว่า มันคงไม่เจอในเหมืองใหญ่หรอก เฮ้ยไม่มาครับเองเนี่ย อุ้ย ผีหลอกแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย สำหรับคลิปนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม